ครับก็เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองครบรอบ 65 ปีของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับก็อยากจะเรียนเชิญทาง นิสิตนักศึกษาศิษย์เก่านะเครือข่ายทางวิชาการนะครับทั้งในและ ต่างประเทศเข้ามาร่วมเฉลิมฉลองนะครับงาน 65 ปีของมหาวิทยาลัย ซึ่งในวันนั้นนะครับเราจะมีกิจกรรมไม่ว่าเกี่ยวข้องกับทางวิชาการนะครับไม่ว่ากิจกรรมที่ประกาศเกียรติคุณดีเด่นให้ทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน รวมถึงผู้มีอุปการะคุณกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือมาตลอด 65 ปีนะครับก็อยากเรียนเชิญทุกท่าน ซึ่งในวันดังกล่าวนี้วันที่ 19 เริ่มตั้งแต่ช่วงเช้านะครับตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเราก็จะมีการทำพิธีทำบุญตักบาตรตามประเพณีไทยนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับช่วงสายนะครับประมาณ 9:30 น.เราก็จะมีกิจกรรมในการที่ให้ผู้บริหารนะครับแล้วก็นิสิตนักศึกษารวมถึงบุคลากรของมหาวิทยาลัยนะครับมาร่วมกันประกาศ สักการะปูชนียบุคคลของมหาวิทยาลัยผู้ก่อตั้ง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือแห่งนี้หรือโรงเรียนเทคนิคไทยเยอรมันเก่า นะครับแล้วก็ช่วงสายนะครับช่วงบ่ายเราก็ได้รับเกียรติจากทางท่านองคมนตรีนะครับซึ่งมาเป็นประธานในพิธีมอบเกียรติคุณนะครับประกาศนียบัตร นะครับและโล่ให้กับผู้มีอุปการะคุณของมหาวิทยาลัยรวมถึงผู้ปฏิบัติงานดีเด่นนะครับศิษย์เก่าดีเด่นของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ส่วนช่วงเย็นนะครับตั้งแต่ เวลา 18 นาฬิกานะครับเราก็ได้รับเกียรติจากท่านเอกอัครราชทูต สาธารณประเทศเยอรมนีนะครับซึ่งมาเป็นประธานในพิธีนะครับร่วมเฉลิมฉลองครบรอบ 65 ปีของมหาวิทยาลัยซึ่งในวันนั้นช่วงเย็นก็จะมีแขกชาวต่างชาตินะครับจาก 14 ประเทศนะครับมากกว่า 50 ท่านรวมถึงบุคลากรของมหาวิทยาลัยนะครับมากกว่า 1,000 ท่านเข้ามาร่วมงานเลี้ยงรอบค่ำนะครับก็อยากจะเรียนเชิญ ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ก็คือวันจันทร์นะครับ